แท้แดสวัสดีจ้า วันนี้พี่จะมารีวิวของเล่นใหม่ เป็นม้าน้ำ วันนี้เราจะมาอยู่ใต้ท้องทะเลลึกกันแล้ว นี่ม้าน้ำของเรา เดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันเลยดีกว่า ว่าอีกตัวมันสีอะไรโอเคไหมแล้วจะรีวิวให้ดูเลย มาเปิดกล่องเลยนะจ๊ะ นี่กล่องมันแบบนี้ นี่ มีสีนี้สีเขียวและสีส้มมาเลย พร้อมหรือยังเปิดเลย นี่อีกตัวเป็นสีส้ม ว้าว เปิดเลยดีกว่า เหมือนเสียงกำลังแบบอยู่ในท้องทะเลเลย ว้าว เป็นม้าน้ำชนถอยนะจ๊ะน้องๆ นี่อีกสีไปเลย ว้าว เหมือนทางเขาต่างระดับนะเขาล้มเลย และมาดูตัวต่อมาดีกว่า dog สุนัข elephant ช้าง อ้าว ไปกองอะไรกันตรงนั้นเนี่ย Cow วัว Buffalo ควาย หมาก็ไปกินตรงนู้น Dinosaur ไดโนเสาร์ และตัวสุดท้าย horse ม้า และพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย